ขอ ขอบคุณ ทุกๆคนที่อยู่ในโรงแห่งนี้นะครับ ที่มาดูอ้าย ไหน กูจะเป็นคนแล้วนะ อ้ายคนหล่อลวงนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีความสุขและใครก็ชอบเนี่ยก็อย่าลืมบอกต่อกันด้วยนะครับไปบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อแม่หรือใครก็ตามที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ให้มาดู เรื่องของเราเยอะๆนะครับ
โอเค
ได้ขอขอบคุณค่ะน้องแบงค์ทิติแล้วก็ณเดชน์ของเราด้วย ไปเรื่อยเหมือนกันนะวาไรตี้เหมือนกันนะคะอ่ะ เนี่ยสรุปให้นิดนึงก็คือเหมือนที่นักแสดงแล้วก็ผู้กำกับบอกนะคะว่าความภูมิใจของพวกเราคนทำหนังก็คือการได้เห็นรอยยิ้มได้ยินเสียงหัวเราะ ใช่ครับ จริงค่ะ ปลายปีแบบนี้นะคะอยากเก็บเสียงหัวเราะและรอยยิ้มไว้แค่ในโรงภาพยนตร์ไปจูงมือคนที่รักมาดูด้วยกันนะคะไปชวนแฟนชวนเพื่อนชวนญาติดูแล้วดูอีกได้ดูแล้วดูอีกได้นะคะเหมือนที่เมื่อกี้ถามกันไปว่าตอนพวกคุณยังไม่มาว่ามีใครดูมากกว่า1รอบตอนนี้มีมากสุดประมาณแบบ10รอบแล้วนะ เพราะฉะนั้นฝากส่งต่อนะคะความสุขแบบนี้ปลายปีด้วยนะคะอ่ะก่อนจาก
พี่แบร์อยากพูดขอบคุณค่ะจากแบบจากใจ
จากใจเหรอ
เป็นภาษาอีสาน
โอเค
ได้ให้ ไม่แกล้งเนาะอันนี้ไม่แกล้งเนาะไม่แกล้ง
เอาแบบแซมสันดีกว่าค่ะ
ไอ้โค ปิดท้ายหน่อย
พี่แซมสันค่ะ
มีคนไหนเป็นคนอีสานบ้างครับ
มี
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 19 20คนอีสานหลายครับผมวันนี้ ขอฝาก ไอ้คนรอลุ่ง ไว้ให้อ้อมอกอ้อมใจ พ่อแม่พี่น้องทุกคน มือนี้ผมดีใจหลาย ได้มาพบพ่อแม่พี่น้อง แล้วมือนี้นี่ ยากมากเลยนะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่แบร์
ขอบคุณครับฝากหนังด้วยนะครับก็ไปดูต่อนะครับบอกเพื่อนด้วยนะครับ
อันนี้เราถ่ายรูปกันไหมคะถ่ายรูปกันเหมือนเดิมถ่ายรูปกันสักนิดนึงเดี๋ยวเราถ่ายรูปหมู่กันสักนิดนึงนะคะแต่ว่ารบกวนทุกท่านหยิบแมสขึ้นมาใส่ให้เนย่าหน่อยนึงค่ะ เพื่อมาตรการความปลอดภัยนะคะแล้วก็เติมแป้งได้นะคะเติมแป้งไม่ห้ามนะคะแต่เติมลิปคงไม่ต้องเพราะมันอยู่ใต้แมสนะคะ ฝากแฮชแท็กกันนิดนึงดีกว่าระหว่างเซตถ่ายรูป แฮชแท็กของเราคือแฮชแท็กของเราคืออะไร อ้ายคนหล่อลวงนะคะ
ทางนี้หน่อยครับ
ใส่แมสแล้วก็เดี๋ยวเราควรเก็บพวกขนมหรือว่าเป็นเครื่องดื่มลงไปนิดนึงนะคะระวังนะคะขอบคุณค่ะ มาช็อตที่1นะคะ
มีครับพี่ ต้องสูงเลยพี่
3 2 1
ต้องสูงอะไรพี่เมย์ต้องสูงขนาดนั้น
มาตามให้ค่ะหนึ่ง
ยุกยิกมาก
หนึ่งสองสามดีค่ะอ่ะช็อตที่สองขอเฮค่ะหนึ่งสองเฮ อันต่อไปขอเสียงแกะค่ะหนึ่งสอง
แกะ
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
ไม่เล่นเลย
อ่ะขอกล้องอีกสักกล้องหนึ่งนะคะไอ้ขอช็อตมือคนหล่อมือคนหล่อขอมือคนหล่อสักช็อตหนึ่งหนึ่งสองสามค่ะ อ่ะอีกสักช็อตหนึ่งหนึ่งสองสาม เย้ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ
แบงค์